ศูนย์อาหารของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขายเยอะแยะมากมาย ผลไม้ แตงโมปั่นสด
จริงจังไหมเนี่ย ไปแล้ว มาที่หลังไปแล้ว ไปไม่ใช่อยากย่า
ขนมจีน ทอด
ข้าวไข่เจียวค่ะ
ไฟ น้ำผลไม้ปั่น
หาเบียร์ให้พี่เล่นก่อน
หมาล่าหมาล่า เยอะมากมาย โอ้ ปลาทูซูชิ
เราไม่รับสายยาย
หมูหมู หมูปิ้ง ขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สไตล์ ว้าว ส้มดีโด ไส้กรอก นี่อีกซอยหนึ่งนะคะ ไข่เจียว ลูกชิ้น หมูทอดหมูทอดลูกชิ้นทอด ขายนี่ด้วยเหรอ ข้าวเหนียว ไข่ปิ้ง บาร์บีคิวว้าว
ครับพรุ่งนี้เราก็ต้องมาสองทุ่ม พรุ่งนี้มีอะไร พรุ่งนี้มีลำไย
เนี่ยข้าวปลาแกะ
ขนมจีนไหมคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
ปลาแกะ ไข่เยอะแยะมากมาย
เลยนะเห็นไหมน่ะเดี๋ยวว่า
หม่าล่า ไข่เยอะแยะเลย
เอาไว้มันเหนือกันแล้วแหนมแหนมแหนมกินกับเบียร์ค่ะ
ไก่เขย่า ก๋วยจั๊บ ปลาปลา หอยทอด กินเยอะแยะมากมาย
อันนี้ตัวจริงที่ไป
ปูม้า น้ำเก๊กฮวย ก๋วยจั๊บ
ปลากายทอดครับ ชิ้นปลากายทอดครับมะม่วงเบาแช่อิ่มครับผม
ร้อนเลย ไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนกดไลค์ดูโฆษณาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภาแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะ ของขายเยอะแยะมากมาย